สนิทไหมดูดูดูแบบตั้งแต่นี่เลยนะความสนิทนะ และส่วนที่มันไม่สนิทนะครับ พอมันงอมันบิดเบี้ยวไปแล้วนะครับมันมีการยืดหยุ่นนะครับมันส่วนใครที่ซื้อไปแล้วประกอบยากมันก็ไม่มีเอ่อมีปัญหานะครับไม่สนิทนะครับก็สามารถโทรมาหาผมได้นะครับอ่าเพราะนั้นก็โทรสายตรงดีกว่านะครับเบอร์เดียว สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องชุดสีอีกครั้งนะครับ เรื่องชุดสีผมจะพยายามมาพูด ถ่ายทอดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเผื่ออาจจะแบบว่ามีคนที่ติดตามใหม่มาหรือคนที่ไม่เคยดูคลิปผมนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่า ก่อนซื้อนะครับควรศึกษาดูคลิปดูรีวิวดูอะไรให้ให้มั่นใจก่อนนะครับก่อนสั่งไปนะครับ ทำความเข้าใจก่อนนะครับ อย่างกรณีมีคนถามว่าช่างชุดสีสนิทไหมช่างชุดสีประกอบยากไหมนะครับ ตอนนี้ผมเจออยู่สองน่าจะสองสองสองคันนะ ลูกค้าที่แจ้งมาว่าประกอบยากมากเลยลูกค้าใช้คำว่ายากมากนะครับ คำว่าประกอบยากมันมีอยู่ปัญหาอะไรบ้างนะครับคือหนึ่ง ตัวเรานะครับคนประกอบส่วนสองบอดี้รถสามก็คือเป็นชุดสีนะครับแต่ส่วนชุดสีเนี่ย ในกรณีของผมเนี่ยครับชุดสีช่างใหม่นะครับมันเป็นบล็อกเดียวกันหมดนะครับอย่างงานที่ผมประกอบเนี่ยมันก็ประกอบสนิทผมยังไม่เจอนะที่ประกอบไม่สนิทแต่ถามว่าประกอบยากเจอไหมเคยเจอเพราะอะไรเบิร์ต ห้องทำไมใกล้อ่ะอย่างดูอย่างคันนี้เลยคันนี้เนี่ยสนิท อ่าปุ๊บ อ่าด้านไหนสนิท สนิทไหมดูดูดูแบบตั้งแต่นี่เลยนะความสนิทนะ อ่ะอย่าลืมหน้ากากข้างอากาศข้างบนด้วยอ่ะนี่นะ ลูกค้าบอกประกอบไม่สนิทประกอบยากนะดู อ่ะปุ๊บดูนี่ อ่า นี่ไล่มา และส่วนที่มันไม่สนิทนะครับ กรณีที่มันไม่สนิทนะ ที่ผมเจอเลยคือ บางคันนะครับโครงอาจจะแบบว่า รถเคยล้มมาบ้างนะครับรถเราเคยล้มมาไหมเคยบิด เบี้ยวมาไหมนะครับรถนะครับถ้าโครงมันนิดนึงเนี่ยคือชุดสีเนี่ยมันจะหาตำแหน่งคืนยากมากเลยนะครับมันจะ แค่ล้มนิดเดียวเนี่ยคือว่ามันถ้าถ้าถ้าโครงมันบิดนิดนึงเนี่ย หรือโครงหน้ากากที่ยึดตะกร้านะครับ มันนิดนึงเนี่ยคือมันไม่ได้แล้วอย่างเช่นหูเนี่ยอย่างเช่นหูยึดเฟรมตรงเนี้ยนะ อ่ามันจะมีหูเหล็กถึงที่บางคันไม่มีมาถ้าไม่มีมาปุ๊บบางทีชุดสีมันตกมันห้อยมันไม่มีอะไรบังคับนะครับ มันก็จะไม่สนิท ส่วนบางคันตรงเนี้ยบางทีหูมันเคยเบี้ยวมานะครับจากความรู้สึกผมนะหูที่มันเคยเบี้ยวไปเดินหน้าถอยหลังเนี่ยแล้วเราเอามาดัดกลับนะครับ เหล็กนะครับ พอมันงอมันบิดเบี้ยวไปแล้วนะครับมันมีการยืดหยุ่นนะครับมันไม่ได้จะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับเหล็กนะสมมติมันมัน พับมาแล้วเราไปง้างมันกลับไปเนี่ย มันมีมันมันมันมีการยืดของตัวเหล็กนะครับความเข้าใจของผมนะมันยืดในตำแหน่งเนี่ยมันจะไม่อยู่เท่าเดิมแล้วมันอาจจะยืดถอยออกมานิดนึงพอถอยมานิดนึงเนี่ยตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะเป็นแบบว่าขาดขาดเกินเกินเลยตรงนี้อาจจะขาดขาดเกินเกินมันจะล้างดึงตรงนี้ไปด้วย มันก็คือมันจะแบบพากันเพี้ยนหมดสมมติท้ายบิดนิดนึง ตรงนู้นก็ไปชิดตรงนี้ห่างคือมันจะดึงไปหมดเลยนะครับ หลักๆเลยคือมันก็มีอยู่จุดประมาณนี้แหละครับให้ลูกค้าค่อยๆดูก็คือให้ค่อยๆแก้ไขไปนะครับเพราะว่าชุดสีมันเหมือนกันหมดส่วนใน ที่ไม่สนิทก็ ค่อยๆ หาจุดใส่ไปนะครับส่วนตัวผมที่ผมประกอบมาก็ทุกคันนะครับตรงนู้นคันคันนู้นก็สนิทคันนี้ก็สนิทนะครับมันผมก็เลยไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าพอผมประกอบสนิทแล้วถ้าท่านอื่นประกอบไม่สนิทนี่ผมก็ มันไม่รู้จะอธิบายไงพี่เพราะว่ามันชุดสีมันบล็อกเดียวกันหมดนะครับแต่ที่ผมอธิบายได้คือข้างต้นที่ผมอธิบายไปแหละครับเรื่องหูเรื่องอะไรเราต้องดูให้ดีมันยืดมันยุ่นมันบิดมันเบี้ยวอะไรเราต้องไปจัดการดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ส่วนใครที่ซื้อไปแล้วประกอบยากก็ไม่มีมีปัญหานะครับไม่สนิทนะครับก็สามารถโทรมาหาผมได้นะครับ เพราะว่าถ้าทักข้อความมาจะไม่เจอผมบางครั้งผมไม่ได้เข้าไปตอบไม่เข้าอะไรมันก็จะเลื่อนหายไปเดี๋ยวจะหาว่าผมหยิ่งไม่ตอบโทรไม่รับอะไรนะครับไม่ได้หยิ่งนะพี่บางทีผมทำงานนะครับบางทีกว่าจะได้มาตอบก็ พักหนึ่งนะครับ อ่าเพราะนั้นก็โทรสายตรงดีกว่านะครับเบอร์เดียวกับไลน์ที่ add มาเลยครับโทรมาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับก็คลิปนี้ก็อธิบายคร่าวๆก่อนประมาณนี้ครับผมครับสวัสดีครับ